สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาทำการ เพิ่มดินให้กับ ต้นบวบของเรานะคะ เนื่องจากว่าบวบมีดินน้อยนะคะ ทุกคนมีลูกติดลูกแล้ว จะให้ดูลูกบวบนะคะ ติดลูกแต่ว่าลูกแขะกันนะคะ แล้วก็แบบลูกไม่สมบูรณ์ เราก็เลยจะมาเติมดินให้เขาค่ะ อันนี้เป็นบวบที่ปลูกไว้นะคะ ทุกคนเริ่มออกลูกบ้างแล้วนะคะ ลูกก็คือใหญ่แล้ว แต่ว่าดินเรามีน้อยนะ บางลูกก็แคะแกรนหงิกงอนะคะ ทุกคน นี่เลย ลูกเนี้ยคือแบบ แคะแกรนแล้วก็หงิกงอเหมือนแบบได้ดินไม่ดีเนาะเราก็เลยจะมาเพิ่มดินให้เขาค่ะ เนี่ยค่ะ ปกติเขาจะมีดินเฉพาะในหลุมเขาเลย ทุกคนมีแค่นี้ นะ เราก็เลยจะมาเพิ่มดิน วันนี้ไปเอาดินมาจากเตาเผาถ่านลุงนะคะ แล้วก็ไปซื้อดินมาด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยไปซื้อดินมาด้วย ก่อนอื่นก็ต้องถางก่อนเลยค่ะ ทำความสะอาดก่อนเลยเด้อ มีวัชพืชเยอะเลยแย่งอาหารบวบนะคะ เราว่าจะคุมดินตรงนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ทำอิฐบล็อกทำแปลงให้เขานะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะถางหญ้าออกก่อนนะ ค่อยๆคุมไปทีละแปลงทีละที่ เพราะเรายังคุมทีเดียวหมดเลยไม่ได้นะคะ นี่เลยสะอาดหูสะอาดตาขึ้นมาเป็นกองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปเอาผ้าคลุมวัชพืชนะคะ ทุกคนมาคลุมตรงนี้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็ไปเอานี่ผ้าคลุมวัชพืชนะคะ ไปซื้อมาทีละ50 เมตรนะคะ รวมส่งแล้วประมาณ50 เมตรเขา300กว่าบาทนะคะ รวมส่งแล้ว ถือว่าโอเคอยู่นะ50 เมตร300น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ2ขีด3มิล เอ้ย2กิโล2กิโล3มิลกับ2กิโลครึ่งนะคะแล้วระหว่างนี้นะเราชั่งกิโลแล้ว ทุกคน2กิโลกว่านะ สำหรับ50 เมตรนะ เราก็ติดตาม ซื้อเขามาตลอดเลยค่ะอันนี้แต่ว่าเราซื้อมา2รอบนะคะ น้องเราอะซื้อบ่อยเพราะว่าเขาคุมวัชพืชไปหมดแล้วเนาะของเรานี่เพิ่งมาเริ่มคุมนะคะ อันนี้คุมผ้าครั้งแรกของเราเลยทุกคน เราซื้อหน้ากว้าง1 เมตร 1 เมตรคูณ50นะคะสำหรับมือใหม่ เขามีหลายไซส์นะทุกคน ดูก่อนว่าโอเคไหม คลี่ออกนะคะเพราะว่านี่ยังไม่สุดนะนี่ โอเคนะนี่1 เมตรถือเป็นการรีวิวไปในตัวนะคะ ผ้าคลุมวัชพืชก่อนที่เราจะคลุมผ้าเราก็ถางให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ เราคลุม ยังไงเราก็ต้องคลุมซะทั้งหมดอยู่แล้วทีนี้เราจะคลุม แล้วอันนี้เราใช้หมุดตอกนะคะ นี่เราใช้เป็นฝาน้ำดื่มนะคะทุกคนนี่ เอาออกมาใช้ได้หมดเลยฝาน้ำฝานมฝา เครื่องดื่มชูกำลังได้ทั้งนั้นนะคะ ก็ใช้ตะปู2 นิ้วครึ่ง 2 นิ้วครึ่งถึง4 นิ้วได้นะคะ เดี๋ยวจะไปทำกันเลย ไปไล่จากทางโน้นมา เราก็จะคลุมวัชพืชแบบนี้เลย ชิดต้นเลยค่ะ ชิดต้นได้เลยแล้วก็เอาหมุดตอก ลืมเอาที่ตอกหมุดนะ ไปหาที่ตอกหมุดก่อนทุกคน นี่ที่ตอกหมุดของเรา ได้แล้ว จริงๆถ้าคุมได้ตั้งแต่ก่อนปลูกพืชก็ดีนะคะ อันนี้เราปลูกไปแล้วเรามาคุมทีหลังแต่เขาก็ไม่ได้คุมยากอะไรนะทุกคนนะ สวนก็จะได้สะอาดเป็นสวนสักที่หนึ่งเมื่อก่อนเราไม่เคยคิดจะปูผ้าเลยนะคะทุกคนไม่กล้าปูกลัวปูแล้วแบบมันเป็นยังไงนะ แต่พอน้องเราปูนะคะคือแบบสวนสวยขึ้นมาทันตาเลยทุกคน ปลูกอะไรมันก็ดูเข้ากัน มันเป็นพื้นสีดำแล้วก็ตัดกับ พืชผักสีเขียวมันดูสวยกว่าดูสะอาดตาทุกคน วัชพืชก็ไม่กวนผักเราด้วยนะคะ ขนาด1 เมตรกำลังดีนะคะ เพราะว่าเป็นช่องทางเดินพอดี ระหว่างผักได้พอดี แล้วแต่ชอบนะคะนี่ เราซื้อ1 เมตรมาเพราะว่า เวลาเราปลูกผักเราจะได้กะระยะห่างของพืชแต่ละแปลงถูกเนาะ ดึงให้ตึง วัสดุเหลือใช้ใช้ประโยชน์ได้เลยทุกคน ไม่ต้องใช้ที่ต่อก็ได้นะคะทุกคน ใช้มือกดลงไปได้เลยบ้านเราเป็นดินเหนียว นี่ เฮ้ ก็ตัดไว้ก่อน เขาไม่ได้หนามากแต่เราก็สามารถคลุมทับเพื่อให้เขาเกิดความหนาขึ้นมาได้นะคะ ถือว่าโอเคเลย ดีเลย เดี๋ยวไปคลุมฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ใช้ของเหลือใช้ค่ะในการคลุมนะคะ ตอกหมุดลงไปกับตอกตะปูลงไปกับฝาขวดน้ำดื่มนะคะ ดีเลยสบาย สะดวกรวดเร็ว ว่าทำไมหนักจังทุกคน4อัน เขาก็อยู่แน่นนะคะทุกคน <laughs> เมื่อกี้ตอกแล้วแต่ว่าไม่ได้ทะลุผ้านะคะ ค้ำไว้อย่างนั้นก็ได้แฮะ
ทุกคนคะพอเราเห็นว่าเขาค้ำไม้ไว้แบบนั้นได้ เราก็เลยทำการตัดไม้ให้ขนาดพอดีกับอิฐบล็อกนะคะ เพราะว่า ถ้าค้ำแบบนี้ได้แล้ว เขาอยู่แน่น ก็คือ งั้นใช้ขนาดเท่าอิฐบล็อกก็ได้ ไม่เป็นผลนะคะ ดีกว่า ตั้งไว้สูงๆแบบนั้นเกะกะ <laughs>
ด้วยความที่ว่าฝั่งนี้อิฐบล็อกเขาเป็นแนวลาดชันนะคะทางดินเขาเป็นแนวลาดชันเราก็เลยต้องหาอิฐบล็อกเนาะทุกคนเอามายึด ให้แนวเนี้ย ตรง <laughs> ต้องเอามากั้นตรงนี้เพื่อไม่ให้อิฐบล็อกหงายท้องนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนมาปรุงดินก่อนปลูกกันนะคะเราจะปรุงดินเพื่อไปเติม ต้นบวบเรานะคะทุกคนแปลงบวบนะคะเราไปซื้อดินมาทุกคน เขาบอกว่าเป็นดินชีวภาพเป็นดินชีวภาพไม่ได้ใส่ใบก้ามปูนะทุกคนนะไม่มีมูลไส้เดือนด้วย มาแกะดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงเนาะ แล้วไปซื้อมาถุงละ10 บาทนะคะทุกคน10 ถุง100ดินก้ามปูบ้านเราจะ7 ถุง100นะคะ แต่อันนี้จะดูเขาว่ามีอะไรบ้าง ชีวภาพก็น่าจะเป็น มูลวัวนะคะทุกคน มูลวัวหมักแกลบนะคะ ก็มีขุยมะพร้าวด้วยเดี๋ยวจะเทให้ดูนะ พอได้อยู่ มีกลิ่นของน้ำหมักชีวภาพนะคะไม่เหม็นด้วย นี่ค่ะทุกคนเทออกมาแล้วเป็นประมาณนี้ เป็นปุ๋ยจากชีวภาพนะคะดูแล้วก็เป็น มี นี่ก็น่าจะเป็นมูลวัวมีขุยมะพร้าวกาบมะพร้าวอยู่นะคะ ก็มีกลิ่นของน้ำหมักชีวภาพนะคะทุกคนเนี่ยค่ะเป็นมูลวัวแน่นอนเป็นดินมูลวัว โอเค ได้อยู่ฟางข้าวแล้วก็ ฟางข้าวน่าจะเป็น เนี่ยเป็นฟางข้าวนี่ค่ะ เป็นฟางข้าวเป็น อันนี้ของเรา <laughs> ลืมไปอันนี้ของตัวเองนะคะ เนี่ยโอเค เดี๋ยวเราจะใส่ประมาณ5ถุง 5ถุงอันนี้นะคะ ดินหมักของเขาปนกับแกลบขุยมะพร้าวปนกับแกลบแล้วก็ดินจากเตาถ่านของเรานะคะ ก็จะได้ดินดีขึ้นมาหน่อยนึง ก็ไปเอาใบก้ามปูที่บ้านเรามาใส่นะคะ ก็จะได้แล้ว เราปรุงดินเพื่อที่จะมาใส่ในนี้เลยค่ะ นี่ทำแปลงไว้รอเรียบร้อย คลุมผ้าคลุมวัชพืชเรียบร้อยค่ะ จะเติมดินให้ค้างบวบนะคะ ทุกคนเขาติดลูกเยอะแล้วนะ แต่ว่าลูก แคะแกรนเนาะต้นก็แกรนใบไม่ฟูนะคะ เดี๋ยวมาลองเติมดินกันหลังจากเติมดินเขาจะเป็นอย่างไร
กรอบ4 โล 50 บาท 9 โล100 4 โล 50 บาท 9 โล100มากันใหม่ๆนี้นะจ๊ะ สนใจซื้อหามันแก้วรับประทานเชิญเลยนะคะมันแก้วหวานกรอบ4 โล 50 บาท 9 โล100 4 โล 50 บาท 9 โล100มากันใหม่ๆเลยจ้า
ดินก็ยังไม่พอนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวทางนี้จะหาวัสดุ มาวางไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมีดินก็จะเอามาทับถมอีกครั้งค่ะ ต้องหาวัสดุเอามาทับให้เขาก่อน ค่ะโอเค คลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะคะทุกคน การเติมดินในวันนี้ก็ยังไม่ได้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ดินยังไม่พอค่ะ ก็เดี๋ยวจะหาวัสดุมาใส่ทางด้านนู้นให้เต็มด้วย เพื่อเป็น อาหารให้กับต้นบวบเขาด้วยนะคะ เราก็ทำแปลงให้เขาเพิ่ม แล้วก็คลุมผ้าคลุมวัชพืชให้ ก็เวลาหมดนะคะ ค่ำแล้วมืดค่ำแล้ว ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวจะสัญญาว่าจะเอาวัสดุมาเติมให้เขาให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็กินแค่นี้ไปก่อน มืดเลยค่ะทุกคน โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ BannSaendeeGarden สวัสดีค่ะ